สวัสดีครับ ครับวันนี้ พ่อลูก มาทำอะไรกัน
ทำไม
มาทำนี่ ถ้าได้ทำไมนะ Yes
เย้
ถ้าไม่ได้
No.
No โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเตรียมเครื่องมือแป๊บ
เอ้
ไม่ใช่ birthday เรา
อะไรเนี่ย
กำลังจะมาทดลองกัน
อะไรเนี่ย
อ้าวใส่น้ำเข้าไป
เปิดเลย
ใส่น้ำเข้าไปน้ำสีฟ้า โอเคอยู่เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูครับว่า มันจะดูดเหมือนในคลิปไหม ว่าดูดไหม ดูดเหรอโอเค มา จะดูดไหม เดี๋ยวรอมันก่อน อุ้ยมันขึ้นมาแล้ว
นะ
มันขึ้นมาแล้ว โอ้ มันขึ้นมานะครับ ดู แต่ขวดของผมอาจจะขนาดใหญ่ไปหน่อย มันขึ้นมาแค่นี้แต่ถือว่าทำไม
อ่ะจับ
โอเค
โอเค
แจ๋ว
แล้ว
เป็นไงลูกจากการทดลองแล้ว
ผม
สนุกไหม
คือขาเจ็บ
ผลปรากฏว่ามันทำไม
ไป
มันดูดน้ำขึ้นมาได้
ก็ได้
ไว้ติดตามคลิปหน้าครับสองพ่อลูกเราจะมาทดลองอะไรกัน ยา
<laughs>